มาแล้วครับต่อเลยครับนี่ครับชื่ออะไรนะ
โอลเม็กซิโกค่ะ
โอเม็กซิโก พี่ได้มาจากประเทศอะไรครับ
อ่าอันนี้เอามาจากฟิลิปปินส์ค่ะ
ฟิลิปปินส์เพื่อนๆ ตัวนี้กี่บาท ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบ
ใบร้อยสิบถ้าถ้าเป็นอย่างคู่อย่างเงี้ยก็คือสามร้อย
สามร้อยเพื่อนๆอันนี้น่าสะสมครับเขาจะโตจะโตเยอะกว่า
โตเป็นกอเลยค่ะ หรือจะ
อ๋อนี่
ทำเป็นซุ้มก็สวยเหมือนกัน
แต่เขาจะสวยกว่า สวยแนวแบบคือมันหายากนะครับเนาะนี่
ใช่ค่ะ
ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ตัวนี้ก็สามร้อย
เห็นเห็นในเน็ตเขาขายกันเจ็ดร้อยนะ
โอ้แต่มันแปลกมาก
แต่อันนี้ได้ขายร้อยห้าสิบเอง
ไอ้นี่มาจากอเมริกาไอ้นี่มาจากฟิลิปปินส์
ใช่ค่ะ
นี่ครับเพราะแฟนพี่แกเป็นคนอเมริกาเนาะนี่นะครับ
อันนั้นก็ไม้ผล
แต่ก่อน พี่แกไปอยู่อเมริกามานะครับก็เลย นำมาปลูกนะครับนี่ครับใครสนใจมีจำนวนเยอะนะครับตัวนี้
อันนี้อันนี้ก็มีจำนวนเยอะเหมือนกัน
นี่มีจำนวนเยอะเหมือนกันนี่นะครับ
ยังไม่ได้ตัด
นี่ล่ะ
ตัด
อันนี้ขยายพันธุ์แบบไหนพี่นี่
ตัดชำค่ะ
ตัดชำเลยใช่ไหม
ค่ะชบาด่าง
ชบาด่าง
ดอกมันสีแดง
ชบาด่างดอกสีแดงของผม
ค่ะ ตัดตัดชำได้เลย
ตัดชำได้เลยนะครับอันนี้ห้าร้อยตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะห้าร้อยห้าร้อย
สวยงามมากนี่ครับ
อันนี้สี่ร้อยห้า
สี่ร้อยห้าสิบบาทสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เปิดร้านนะครับ กำลังมองหาแบบไม้พุ่มสวยๆ
อันนี้ก็อันนี้ก็สวยถ้าตามเป็นพุ่มอย่างเงี้ย
อ๋อนี่
ลองตั้งดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถ้าเราตั้งแบบเนี้ย เขาก็จะขึ้นเป็นเป็นสีเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้กี่บาท
อันนี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท โอ้
สองร้อยเป็นกอเลย
ต้นสูงจัง และไอ้ต้นที่ถือกี่บาท
อันนี้เจ็ดสิบบาท
อ๋อเจ็ดสิบ
อันนี้ตัดชำเอง
อ๋อนี่เจ็ดสิบ อ๋อนี่
อันนั้นมันแตกพุ่มแล้วก็
ก้านมันเป็นสีสี
ใช่ยิ่งยิ่งอันนี้โดนแดดเยอะมันจะออกสีชมพูสวย
ก้านมันเป็นสีชมพูครับ
เขาเรียกสามกษัตริย์
สามกษัตริย์เพื่อนๆสองร้อยบาทเนี่ยนี่ เอาไปตั้งได้เลยนะครับ ตั้งประดับหน้าบ้านได้เลยครับนี่ มีความสวยงามมากสามกษัตริย์นี่ครับเดี๋ยวเราเดินอ้อมไปฝั่งโน้นแป๊บนึง นี่ครับเริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาทนะ นี่ล่ะ
แล้วก็สองร้อย อันนี้อันนี้แปดร้อยวาสนาด่าง
วัฒนาดังแปดร้อยมีต้นเดียว
มีมีต้นเดียวค่ะ อันนี้ขายเท่าทุน
อันนี้มีส่งไหมครับ
ส่งได้ค่ะ
วัฒนาด่างแปดร้อยนะครับ นี่แหละครับ
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะพระปลึงพระปลึงด่าง
อ๋อนี่ นี่ต้นแม่เขา
ใช่ค่ะ
ลูกเต็มเลย ใช่ไหมครับนั่น
ค่ะ ก็ขาย ที่ชำไว้แล้วก็เจ็ดสิบห้าบาทร้อยหนึ่ง
เจ็ดสิบห้าบาทเพื่อนๆนี่ เจ็ดสิบห้าบาทพระปลึงด่างนี่ถ้าเขาโตไปก็จะเป็นแบบนี้ นี่
จะได้เห็นว่าต้น
นี่
โตโตกว่านี้ได้อีก
โตกว่านี้ได้อีกเจ็ดสิบบาทนี่ เจ็ดสิบเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สวยงามนี่ครับสวยไอ้ตรงลูกมันเยอะงี้นะครับเนาะ นี่ครับเพื่อนๆมัน
ลายด่างไม่ต้องลุ้นเลย
ครับสวยงามจริงเสน่ห์จันทร์โกเมนเริ่มต้นที่กี่บาทครับ
โอเมนที่หนึ่งร้อยบาทอันนี้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท มีทรงด้วยเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่ผมว่าอันนี้ต้องเป็น
หนึ่งร้อยบาท
signature ขายดีอีก มาครับเสน่ห์จันทร์โกเมนสูงประมาณหกสิบเซนหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ต้นแข็งแรงมากหนึ่งร้อยบาทนี่นะครับ
ทำจนรากทะลุแล้ว
หนึ่งร้อยบาทนะครับ มีหลายราคานะแต่ถูกสุดที่ถือนี่
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาท
นี่ต่ำสุดร้อยบาท
นี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ของพี่แกทำเองครับก็จะถูกนี่แหละครับ
อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาท นี่ต้นนี้
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาท
โคตรรวย
โคตรรวย นี่ครับ
โคตรรวยมีสามกระถาง
นี่แหละครับ
อันนี้ก็เท่ากับอันเมื่อกี้เนาะ
กี่บาท
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
มาฝั่งนี้เรา
แล้วก็เหลืออันนี้
อันนี้
โกลิอี้ สองสามสี่ห้า
ชื่ออะไรนะ
โกลิอี้ค่ะ
โกลีอี
ฟิโลโกลิอี้
ฟิโลโกลีอีเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ ชื่อแปลกมากฟิโลโกลีอีกี่บาทครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยสิบบาทอันนี้ส่งได้เพื่อนๆประมาณ
ส่งได้หนึ่งสองสาม
หกสิบห้าเซน
มีเจ็ดกระถางค่ะ
มีเจ็ดกระถางนะครับเพื่อนๆ ฟิโลโก
ต้นเนี่ยต้นใหญ่เขา
อ๋อนี่ เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใกล้ๆต้นใหญ่ครับ นั่นต้นใหญ่ของเขานะครับเพื่อนๆอันนี้ต้นเล็ก โอ้ต้นใหญ่ก็สวยนะครับเนาะ
งอก ไป
นี่ครับโอ้เขาเป็นใบแบบเรียงๆมาไงครับ
เหมือนหนวดปลาหมึกบางคนเขาก็เรียกหนวดปลาหมึก
เหมือนหนวดปลาหมึก นี่ครับเพื่อนๆเอาต้นเล็กไปเลี้ยงแป๊บเดียว
ไปก็ไป
กี่ปีครับต้นนั้น
อันนี้หนึ่งปีค่ะ
หนึ่งปีครับแต่ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่
นี่ครับเพื่อนๆ
อันนี้อันนี้ต้นใหญ่ขายสองพันห้า
ต้นใหญ่มารับเองนี่ใครที่เปิดร้านเนี่ยสองพันห้า
สองพันห้า
ต้นเล็กเท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบต้นใหญ่เพิ่มเลขศูนย์อีกตัวหนึ่งสองพันห้านี่
ใช่
มารับเองนะต้นนี้สวยจริง
สวยสวย
เอาไปตั้งใครที่เปิดร้านใหม่ๆครับเอาไปตั้งโชว์ได้เลย
ตามโรงแรมตามร้านอาหารค่ะ
นี่ครับทางเข้าครับเพื่อนๆมาไม่ถูกก็โทรมานะเพราะเข้ามาในสวน นี่ครับ ด่างๆแบบนี้ชื่ออะไร ตัวนี้จำได้ไหมจำชื่อได้ไหมครับ
จำจำชื่อไม่ได้
ขายไหมครับนี่
ยังค่ะทำจำนวนก่อนค่ะอันนี้เอามาจากเอามาจากฮาวายเหมือนกัน
ตัวนี้เอามาจากฮาวายเหมือนกัน
ค่ะ
แต่มีขยายพันธุ์ไว้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกำลังขยายพันธุ์ค่ะเดี๋ยวอันนี้ที่ขาย
อ๋อยางอินเดียดำ
อินเดียดำอินเดียดำร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
เพื่อนๆยางอินเดียดำ
มีต้นเดียว ร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ส่งได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ส่งได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยกให้เขาดูหน่อยทำไมขายถูกจัง นี่แต่ก่อนเพื่อนๆไซส์นี้อยู่ประมาณห้าร้อยนะนี่จริงเพราะผมเคยผมผมซื้อมาเนี่ย
ร้อยห้าสิบบาท
ต้นประมาณนี้ห้าร้อยบาทตอนนี้ พี่แกขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพราะเป็นไม้ของของพี่แกเองนะครับ
ใช่อันนี้ตัด ขยายเองขยายได้ถูก
คืออันไหนถูกคือของพี่แกตัดขยายเองนะครับก็เลยขายถูกได้นะครับ นี่ครับมันก็เป็นสวนที่แบบ
อันนี้ก็เราก็เริ่มทำไว้ก่อนเริ่มทำจำนวนก่อน
ชุ่มชื่นมาก นี่ครับ อ๋อนี่นี่ แบบนี้ทำจำนวน
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
อันนี้ก็ทำจำนวน
นี่ละต้นอะไรเนี่ยแปลก
เราลืมชื่อละ <laughs> ไม่ได้ขายค่ะ
ขายไหมเนี่ย มันเป็นผลไม้หรืออะไรเนี่ย
ไม่ไม่ มันเขาเรียกมหาเฮงใช่ต้นมหาเฮง
ต้นมหาเฮง
มหาเฮง
เป็นว่านใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันเป็นไม้มงคลแหละเขาเรียกมหาเฮง
ไม้มงคล มหาเฮงเพื่อนๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันออกมันก็จะสีแดงเต็มต้นมันจะอยู่นาน
เออต้นนี้แปลกมากเลย
ลูก ใช่ค่ะ
มีมีกี่ต้น
มีต้นเดียวค่ะ
โอ้พี่แกไปหาต้นไม้แปลกมามหาเฮงเพื่อนๆให้ดูก่อนนี่ นี่ล่ะ
อันนี้รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิก ขายเหมือนกันเนาะ
ขายขายขาย
นี่ใครที่อยากได้ว่านรวยไม่เลิกไปขายหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะ กี่บาท
อันนี้เล็กสุดก็สามสิบห้าบาท
โหสามสิบห้าบาทเพื่อนๆส่งได้เหมือนกันเนาะ
สามสิบห้าบาท ส่งได้ค่ะ
โอ้นี่สวยงามมาก
ก็มีหลายขนาด
ต้นสวยงามมากสามสิบห้าบาทครับเพื่อนๆนี่ครับ
ต้องโทรโทรมาถามว่าจะเอาขนาดไหน
จะเอาขนาดไหนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ
อันนี้ก็เพิ่งได้มา
นี่ล่ะ ด่างไหมครับ
ไม่ด่างค่ะ
กี่บาท เริ่มเริ่มต้นกี่บาทนี่ในแถวนี้ เผื่อเพื่อนๆเขา
อยู่
แต่แต่ขายได้หมดเนาะในนี้เนาะ
ค่ะ ขายถ้า
แต่แต่ขายไม่แพงแน่นอนน่าจะเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะดู
ถ้าไม่แพง ประมาณสามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้าอะไรเนี่ยค่ะ
ประมาณสามสิบห้าสี่สิบครับเพื่อนๆ พอต้นต้นใหญ่พี่แกยังขายถูกเลย นี่พัดโบก
ผัดบกลาย
กลายกี่บาท
อัน
ถ้าเขาซื้อไป ไปโชว์นะครับกี่บาท
อันนี้มันหนักมากเลยต้องมายกอ่ะ
ครับ เราบอกราคาก่อนเลยครับเผื่อเขามาซื้อที่สวนได้
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบบาทเพื่อนๆนี่
ยกไปทั้งกระถางค่ะ
ยกไปทางกระถางเลยนี่ พัดโบกกายสามร้อยสิบบาท
ยกไป อันนี้ก็ที่ขายก็นี่
อ๋อนี่มีจะ อันนี้มอน
สยามมอน
สยามมอนกี่บาท
อันนี้สองร้อย
สองร้อยบาท
ใบฉีกแล้วดูต้นใหญ่ ต้นใหญ่นั่นนะ
อ๋อนี่
อันนั้นแหละต้นใหญ่เขา
โอ้ต้น
ใบฉีก
ต้นใหญ่สวยงามมาก
ใช่อันนี้แหละสยามมอน
สยามมอนเพื่อนๆนี่ต้นใหญ่เขานะไอ้ต้นเล็กเมื่อกี้สองร้อยสิบบาท ถ้าต้นใหญ่ขายไหมครับ
ต้นใหญ่ไม่ขายค่ะ
อ๋อต้นใหญ่ไม่ขายครับนี่ โอ้ใบเขาฉีกสวยงามมาก
ใช่ค่ะ
สยามมอน
อันอันนี้ต้นเล็กสุดสองร้อยแล้วก็นี่สองร้อยห้าสิบ
อันนี้ เอามาจากต้นใหญ่เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะสั่งสั่งมาแต่มันต้นเล็กกว่านั้นแต่เราเอามามาขยายเอง
อ๋อไม่ใช่ สั่งมานี่ครับ นี่ครับ
ก็เลยได้ถูกหน่อย
อันนี้กี่บาท
อันนั้นร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้เพื่อนๆหนึ่งร้อยสิบบาทกระถางใหญ่มาก
ร้อยห้าสิบ
นี่
พร้อมเลื้อย
นี่ต้นนี้ต้นอะไรนี่
อันนี้เขาเรียก พลู พลูกินเหมือนเหมือนที่เรากินหมากนี่แหละแต่มันมีด่างเหลือง
ครับ สี่ร้อย
สี่ร้อยรวมส่งใช่หายากหายากต้นนี้หายาก
พลูที่เรากินหมากแต่มันมีด่างเหลือง
นี่ ใช่มันมีด่างตรงกลาง
สี่ร้อยบาท โอ้ถ้าใครซื้อไปไปขยายพันธุ์
ใช่ตัดตัดชำได้เลย
ตัด นี่ครับแต่แต่ขยายพันธุ์ยากหน่อยนะครับพลูนี่นะครับ เพราะผมเคยขยายพันธุ์อยู่
ใช่ได้มาสองกระถางอันนี้แบ่งขายกระถางหนึ่ง
สี่ร้อยบาทนี่ครับ สวยงามจริงเนาะ หายากนะครับ
แล้วก็อันนี้ก็ที่ยี่สิบสี่
ทียี่สิบสี่
อันนี้ก็พร้อมเลื้อยแล้วร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ นี่ล่ะ
อันนั้นก็ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆนี่ โอ้ถูกมากเลย
ลายลายเยอะอยู่
หนึ่งร้อยสิบบาทถูกมากเลยเงินอะไรมาด่างขาว
อันนั้นก็หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนี่ครับเพื่อนๆมิวหนึ่งร้อยบาท
อันนี้มิลก็หนึ่งร้อยบาท มีสี่กระถางที่พร้อมขาย
ทีคิง
ที่คิงสี่สิบห้าบาท
นี่ใครที่อยากได้ทีคิงนะครับสี่สิบห้าบาท นี่ครับน้องสวยงามมากเลยนี่
ค่ะ
สี่สิบห้าบาทหาไม่ได้แล้วครับถูกมาก
ถ้าขึ้นเป็นกอจะสวย
แต่ทีคิงสวย
ใช่
นะครับ
นั่นแหละ
อ๋อสี่สิบห้าบาทนี่ครับเพื่อนๆทีคิง นี่ครับ อยากได้ต้นอะไรก็ทักมานะ จะมีจะมีเยอะอยู่ครับ บางทีเราถ่ายไปบอกไม่หมดนี่ครับ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอีพิ
อีพี
ด่างขาว
ด่างขาวกี่บาท
เพิ่งจะชำมาค่ะร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆ